สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามการคูณและการหาร หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะคือการประมาณผลลัพธ์ของการคูณ การประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะคะเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากัน ชุมชนริมถนนหกชุมชนร่วมกันปลูกต้นดาวเรืองเพื่อให้ออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามทันงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่เก้าชุมชนละ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ต้น ชุมชนริมถนนร่วมกันปลูกต้นดาวเรืองรวมทั้งหมดกี่ต้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะจะได้ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คูณด้วยหก เราจะหาผลลัพธ์โดยประมาณของหกคูณสามพันสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักพัน ของ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะก็จะได้ เท่ากับ สามพัน นะคะโดยการพิจารณาในหลักร้อยนะคะหลักร้อยเป็นเลขสองเราจะปัดทิ้ง ผลลัพธ์โดยประมาณ จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ชุมชนริมถนนร่วมกันปลูกต้นดาวเรืองประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ต้น สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันด้วยการปัดทิ้งได้ สามพัน จึงทำให้ผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าผลคูณที่แท้จริง หาผลคูณที่แท้จริงของ หกคูณสามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ หาผลคูณที่แท้จริงเราจะคูณทีละหลักนะคะจากหลักหน่วยไปจนถึงหลักพัน ชุมชนริมถนนร่วมกันปลูกต้นดาวเรืองรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ต้น ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะโดย ผลคูณโดยประมาณก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ต้น ผลคูณที่แท้จริงคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ต้นนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของค่าประมาณก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ มีค่าประมาณเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน โดยผลคูณที่แท้จริงใกล้เคียงกับผลคูณโดยประมาณนะคะโดยผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าคำตอบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ สมเหตุสมผล ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะเรามาดูตัวอย่าง สามคูณแปดร้อยห้าสิบหก เราจะหาผลคูณโดยประมาณ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ แปดร้อยห้าสิบหก นะคะเราจะดูที่หลักสิบหลักสิบเป็นเลขห้านะคะเราจะปัดขึ้นค่าประมาณก็จะเท่ากับ เก้าร้อย ซึ่ง เก้าร้อย มากกว่าค่าที่แท้จริงคือ แปดร้อยห้าสิบหก ผลคูณโดยประมาณ จะมากกว่าผลคูณที่แท้จริงนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีค่าประมาณเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย โดยผลคูณโดยประมาณมากกว่าคำตอบสมเหตุสมผลนะคะ ต่อไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คูณด้วย เจ็ด เราจะหาค่าประมาณการคูณนะคะ โดยหาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มพันของ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เราจะพิจารณาที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง เราจะปัดทิ้ง ค่าประมาณก็จะเท่ากับ สองพัน ซึ่ง สองพัน น้อยกว่าค่าที่แท้จริงคือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้นผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าผลคูณที่แท้จริง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มีค่าประมาณเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน โดยผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าคำตอบสมเหตุสมผลค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ